นี่คืออัศจรรย์ของเรา ว้าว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 โชว์เลี้ยงสเต็ปบาว เรียบร้อยฮะ คนดูแตกไปหนึ่งอ้อหอ เกมนี้ก็ช่างขยันอัปเดตซะเหลือเกิน และแน่นอนว่าเราก็ขยันที่จะเล่นด้วยเหมือนกัน ในครั้งนี้เขาอัปเดต New Champion ตัวใหม่ขึ้นมา แล้วมันคือตัวอะไรอ่ะ ในนี้ไม่มีบอกสงสัยต้องเข้าไปดูในเกมซะละ อัปเดตที่ 1.5 ตัวละครใหม่ก็คือเซนชู และที่สำคัญเลยก็คือเป็นการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่นะฮะ เพราะเขาไม่ได้อัปเดตแค่ตัวละคร ในครั้งนี้เขาอัปเดตสิ่งนี้มาฮะ Trading Overhaul อัปเดตระบบ Trading มาแล้วนะฮะ พร้อมกับระบบ Enchant Card ด้วยนะฮะ แล้วก็มีการ Grinding Card ด้วย รวมถึงยังมีอัปเดตอะไรอีกมากมายที่เราไม่รู้ แต่ว่าในวันนี้เราจะมาดูแค่เหล่าอัปเดตใหญ่ๆ นั่นก็คือตัวละครเซนชูนั่นเอง ซึ่งวิธีจะได้เซนชูเขาเขียนไว้ว่าเราต้องทำการ Enchant 20 Sword ใน Training Lobby ซะก่อนนะฮะ จริงๆ เรามาแอบฟอร์มๆเล่นไว้แล้วแหละ <laughs> มันทนไม่ไหวอะอัปเดตใหญ่ทั้งที ขั้นแรกเลยนะทุกคน เราจะไปดูอัปเดตกันก่อนว่ามีอะไรบ้าง กดไปที่ Trading เลยฮะ มันอยู่ตรง game mode นะ แล้วก็อยู่นี่ไง Trading เข้าไปเลย ในทันทีที่เรามาอยู่กับเจ้าหน้าตูดคนนี้ใครวะเนี่ย ไม่แน่ใจ เริ่มต้นด้วยนี่ฮะ แพ็คใหม่ Infernal Pack ราคา 4,000 gem ไม่รู้ว่ามีอะไรดี เรารู้แค่ว่าเราเปิดได้เจ้าดาบนี้มาฮะ ดาบระดับ Legendary สวยมาก สวยล่ะ มันมีอะไรแปลกๆด้วยใช่ไหมอ่าฮะเดี๋ยวเข้าไปดูกันนี่ฮะ ระบบ Enchant อย่างที่เขาได้เกริ่นเราไว้นะฮะ ถ้าเกิดอยากจะได้เจ้าเซนชูตรงนี้ เราต้องทำการ Enchant ทั้งหมด 20 ครั้งด้วยกัน ซึ่งวิธีการ Enchant ก็ง่ายมากฮะ ทุกคนเลือกอาวุธที่ต้องการมาได้เลย อย่างเช่น อ่ะ ผมจะลองเจ้าอาวุธอันไหนสักอันหนึ่งก่อน อย่างนี้ Golden Claw ระดับ rare นะฮะ สีเขียว แล้วก็กด Enchant for 500 gem ใช้แค่ 500 gem เท่านั้นนะ ทุกคนก็กดไปได้เลย แล้วกด Enchant เลยฮะเราจะทำการ Enchant ให้เรา มีให้เลือกธาตุด้วยนะ เราก็จะได้มาเป็นไฟขั้นหนึ่งนะฮะ ด้านขวาเขาจะมีบอกนะว่าแต่ละอย่างมาเป็นระดับอะไรบ้าง อย่างเช่น ไฟที่เราได้ใช่ไหมโอกาสได้ไฟขั้นหนึ่งคือ 19.71%นั่นหมายความว่าเกลือนะฮะ ส่วนไฟขั้นที่ 2 จะยากหน่อยละคือ 4.99%อันนี้เริ่มดีแล้ว ต่อมาคือไฟขั้นที่ 3 0.25%อันนี้คือดีแต่ยังไม่ดีที่สุดนะฮะ ส่วนธาตุอื่นๆก็เหมือนกันระดับเปอร์เซ็นต์ได้เท่ากันเลย ไม่ว่าจะเป็น frost น้ำแข็ง wind ลม electric สายฟ้า ทุกอันมีเปอร์เซ็นต์ได้เท่ากันนะฮะ ส่วนสิ่งที่น่าจะ rare ที่สุดและทุกคนก็น่าจะอยากได้นะก็คือเจ้าสิ่งนี้ฮะ เปอร์เซ็นต์การได้ 0.2% Dual Wield นั่นก็คือการถืออาวุธ 2 มือนั่นเองฮะ ใครได้ก็โชคดีไปนะ ส่วนใครที่ไม่ได้ก็อย่าเสียใจไป เพราะเอาจริงๆ เรายังไม่รู้เลยว่าระบบธาตุมันทำให้เกิดอะไรขึ้นนอกจากเนี่ยฮะกระแสไฟฟ้าที่ผมได้มา เท่มา มันดีขึ้นใช่ไหม <laughs> เพราะเจ้าอาวุธที่ผมใส่อยู่เจ้าตัวเนี้ยฮะ เจ้าดาบ Shadow ระดับ Legendary ผม Enchant ระดับ Electric ขั้น 2 ไป ซึ่งเขาก็ยังไม่มีบอกนะว่าการ Enchant ระบบธาตุมันทำให้อาวุธเราดีขึ้นไหม หรือว่ามันทำแค่ให้เราสวยขึ้น เพราะเท่าที่ผมสังเกต น่าจะแค่สวยขึ้นนะ ระบบต่อมาที่เขาอัปเดตนะฮะ นั่นก็คือระบบ grading จะอยู่ข้างๆกับ Enchant เลยนะ ถ้าอธิบายถึงระบบนี้แบบคร่าวๆ ทุกคนลองนึกสภาพแต่ก่อนนะฮะ ในตอนที่เราได้อาวุธซ้ำๆมาใช่ไหมเราจะทำการ delete อย่างเดียวถูกไหมฮะ เพราะเราไม่ต้องการมันแล้ว แต่ในตอนนี้ทันทีที่เขาอัปเดตระบบนี้มานะ ทุกคนจะกด delete อาวุธทิ้งนะ ให้ทุกคนมาที่ grading เลยฮะ และให้ทุกคนเลือกหาอาวุธซ้ำๆที่เราไม่ต้องการ อย่างเช่น Phoenix Axe ใช่ไหมฮะ ผมไม่ต้องการผมกดเข้าไป ทีนี้มันจะขึ้นอาวุธซ้ำๆของเรานั่นคือ Phoenix Axe อันที่ 1 อันที่ 2 อันที่ 3 สิ่งที่ทุกคนต้องทำนะฮะ กด 1 2 3 เลือกทั้งหมดเลย ทีนี้มันจะขึ้นว่า4/5เห็นไหมถ้าทุกคนมี 5 อันก็ได้เหมือนกันนะ แต่ผมมีแค่ 4 อันก็จะกลายเป็น 80% ถูกไหมฮะมันก็จะถามเราแล้วนี่ใช้ทั้งหมด 2,000 gem นะ คุณมีเปอร์เซ็นต์ 20% ที่มันจะ fail นะ คุณแน่ใจใช่ไหม กดอัปเกรดไปเลยฮะ yes มันจะขึ้นแบบนี้มา สิ่งที่ทุกคนต้องทำคืออะไรรู้ไหมฮะ กดหาไพ่โจ๊กเกอร์ทุกคน ในเมื่อกี้แหละ เราต้องการไพ่โจ๊กเกอร์ใบเดียวจากทั้งหมด 4 ใบเมื่อกี้ อันนี้ ถ้าเกิดเราได้ Phoenix Axe อันนี้เท่ากับว่า oh no เปอร์เซ็นต์ได้เริ่มแย่แล้วฮะ เรามีโอกาสที่แค่ 3 หน เราต้องหาไพ่โจ๊กเกอร์จากในนี้ให้ได้นะฮะ ถ้าได้ไพ่โจ๊กเกอร์เราก็จะเรียบร้อยฮะ อาวุธเราก็จะเปลี่ยนเกรดกลายเป็นเกรดระดับ A ก็แน่นอนว่าเราก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่าระบบเกรดมันทำให้อาวุธดีขึ้นไหม หรือว่ามันทำให้อะไรเปลี่ยนแปลงไปนะฮะ มาถึงระบบต่อมานะฮะ คือระบบ trading ถูกไหมน่าจะเป็นระบบสำหรับคนมี gem แต่ไม่มีดวงนะฮะ เราใครที่มี gem เยอะๆแล้วไม่รู้จะไปทำอะไรนะฮะ เปิดก็ดวงไม่ดีก็มาที่ร้านค้าพวกนี้ได้เลยฮะ เหล่าคนดวงดีทั้งหลายเขาจะมาขายของที่เขามี แล้วก็มารอหล่อยได้เลยนะฮะ อย่างเช่นคนนี้ นี่ขายของดีซะด้วยระดับ mythical 110K โอ้โห ค่อนข้างแพงเลย แต่ถ้าเรารู้สึกไอ้ไม่สนใจว่ะไม่ถูกชะตา แล้วก็เดินหาต่อฮะ มันต้องมีคนดวงดีทั้งหลาย มาขายของอีกแน่นอน อย่างเช่นคนนี้ ระดับ mythical แล้วก็มีระดับ godly ด้วย โอ้โห คนนี้ดวงดีจังวะเอ้ย อันนี้ขาย 80K เองอ่ะอู้แล้วบวก enchant ไปแบบอันนี้ด้วยนะ dual wield อ่ะ ก็คือดาบคู่ 80K เสียดายไม่มีตังค์ว่าถ้ามีตังค์เราคงซื้อดาบนี้ไปละ อยากได้จัง เรียบร้อย อธิบายหมดไม่เหลืออะไรแล้วได้เวลารับเซนชู enchant 20 ครั้ง รับเลยฮะ ก่อนที่เราจะไปเล่นการมาดูสักหน่อยแบบคร่าวๆว่าเจ้าเซนชูของเรามันทำอะไรได้บ้าง ชุดเขาเหมือนนักบอลเลยอะนักบอลที่ใช้มือต่อยบอลก็เหรอเขาเป็นโกได้ไงอะเราไม่เคยดูเรื่องนี้ซะด้วยสิ เริ่มที่ท่าแรกนะฮะ Egoic Warp เขาเขียนไว้ว่าเราจะทำการ warp 5 ครั้งในทันทีที่ warp ครบ 5 ครั้งมันจะทำการ recharge ให้เราใหม่นะฮะ ต่อมาคือ Charge Kick นะฮะ มันจะเขียนว่าเราจะทำการชาร์จพลังเตะอันทรงพลัง ยิ่งชาร์จมากขึ้น พลังเตะยิ่งรุนแรงมากขึ้นนะฮะ อ้าวไอหมอนี่เราให้มันถือดาบแต่มันเสือกเตะก็เหรอ โอ้โห ต่อมาคือ Yellow Card เรียบร้อย มีการให้ใบเหลืองซะแล้ว อันนี้ค่อนข้างโกงนะเนี่ย มันเขียนว่า เราจะทำการบังคับเป้าหมายของเรานะฮะให้ได้รับความเสียหายเป็น2 damage รวมถึงการใช้งาน ability ของเขา1อย่างเป็นเวลา 15 วินาทีด้วยกัน เฮ้ย อันนี้ใช้ได้นะ เรามองว่าค่อนข้างที่จะโกงนิดหน่อยเลยแหละ อันต่อมาคืออันสุดท้ายนะฮะ Juggling Blast อันนี้เท่าที่เราอ่านเราไม่เข้าใจเท่าไหร่เลยฮะ มันเขียนว่าเราจะทำการควบคุมลูกรวมถึง juggling อ่ะก็คือแบบเล่นบอลแบบคล้ายๆบอลปลายหี่อ่ะมีครบทุกสเกลได้เวลาลองเครื่องใหม่ โอ้โห อาวุธคู่กองจาดสวยโคตรแล้วเวลาตีเป็นไงอ่ะ มามามาในห้องมีกี่คนอ่ะ มีหนึ่งคน มีน้อยจัง มีไม่กี่คนเองเข้ามา เอาไปเลย ตีธรรมดา อ้าวลืมใช้ท่าไม่ตาย เฮ้ย นั่นท่าอะไรอ่ะ โคตรสวย บอลอยู่ไหน เดี๋ยวนะฮะ ขอใช้อีควิก warp หน่อย มันจะทำการ warp ทั้งหมด 5 ครั้งด้วยกัน warp 1ครั้ง warp 2ครั้ง และก็ warp 3ครั้ง เออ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  warp ทำไม warp ทำไมเออ โถ่เอ้ยไม่เข้าใจ เราจะ warp เพื่ออะไร อาจจะเอาไว้ดีบอลไหมฮะ น่าจะใช่ อยากใช้ charge kick อ่ะ มันบอกว่ายิ่งชาร์จยิ่งตีแรงใช่ไหมมันชาร์จได้นานแค่ไหนอ่ะ ชาร์จสิ อ๋อ มีแถบชาร์จเห็นปะ แล้วไงอ่ะ มันอยู่นานได้แค่ไหนอ่ะ อ๋อ หมดแล้ว เวรกรรม โอ้โห เอาใหม่ เดี๋ยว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 เอาโอ้ยไม่ได้เล่นนาน แล้วก็จะกระจอกสักหน่อยนึง อยากได้ช่วงที่มันแบบบอลช้าๆหน่อยอ่ะเราอยากจะชาร์จแบบให้มันเต็มหลอด speed นี่ไงโอ้โห ปิ้ง แปะ ว้าว คุ้มค่า ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลยวะ เฮ้ยแบบนี้มันต้องหัวจับเว็บเว็บอย่าตามมา เฮ้ทำเพื่อนเลยวะเนี่ย เอาไป เอามา เอาบอลมาเลย ของไวๆนะฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ยัง cooldown อยู่เลยเดี๋ยวดิ เฮ้ย อย่าลุมได้มา ว้าว charge kick แบบล่วงหน้าเออ ว้าว แทบไม่มีผล ต้องใช้ yellow card ซะแล้ว เอาไปเลย 2 damage อ้าว อ้าว เราต้องโดนเล็งก่อนเหรอ เล็งเรายัง เอ้า หรือว่าเราต้องกดเล็ง กด target ต้องอยู่ใกล้ๆเหรอ ได้ได้ได้ หรือว่านี่คือสาเหตุที่เขาให้เรา warp นี่แน่ คนที่โดนใบเหลือง โอ๊ย โอ๊ย เอาอีเจใบเหลือง มาแจกใบเหลืองครับผม โอ้ด่านใหม่นี่หว่า วิจับวิชาวิกู สวัสดีจ้า เอาไปเลย ใบเหลือง ฮ่าฮ่าไม่ได้เหลืองเจ้าซะหน่อยทำไมโดนวะน่ะ โอ้ยเรียบร้อย เขาโดน2 damage เมื่อกี้เขาโดน2 damage ชัวร์ๆแปลว่าตาหน้าเขาก็ dead แล้ว ขอเฮ้ยเฉยเฮ้ยเฉยเล็งเราเฮ้ยเฉยโอ้ยอยากจะ charge kick สักทีหนึ่ง แต่เหมือนบอลจะไม่มาหาเราสักเท่าไหร่ไอ้หมอนี่มันเล็งเราอะเฮ้ออุ้ย charge kick เลย ย่า แรงเกิดแรงจะรู้สึกเจ็บใจ ไหนมิสเตอร์ดำคนนั้นเราเลงฮะเขาคือเป้าหมายของเรา เราจะไปแปะ yellow card ใส่เขา เขาต้องโดนใบเหลืองที่ถ้าใบแดงได้เราเอาข้อสนามไปแล้วแวบพี่เสื้อดำไปไหนโอ้ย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  เอ๊ะเอ๊ะตัวละครไม่เก่งนะไม่เกี่ยวกับเรานะเราเล่นออกจะเก่งเฮ้ยจ๋าตัวละครไม้แกงจริงๆนะครับ yellow card ใส่ใครดีอุ้ยพี่เสื้อดำคนนี้หรือเปล่าเอาไปเลย yellow card ไว้ขอโทษเล่งผิดตัวอีกแล้วเดินไปเลยเดินเลยเดินเลยเดินเลยดอนดอนตายไปซะ True Damage Show Damage อยากจะ juggling สักหน่อยได้เรียบร้อยโอ้โหเฮ้ยกลายเป็นเวทีเลยเหรอว้าว โอ้ เอา เอาสิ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 พี่เสื้อดำเอาสิเอาสิอย่านะรอบนี้เราจริงจังโคตรว้าว อ๋อเล็งเราอีกแล้วมันเป็นอะไรกับเราปะเนี่ย พี่เสื้อดำฮะเป็นอะไรกับเราหรือเปล่าวะไอคนเนี้ย มันเล็งแต่เราอะเราไปแค้นเคืองกดโทษเอาเขาหายไปไหนแล้วอะหายไปแล้วนี่หว่า เอ๊ะ ใครปิดชีพเขาชีพไม่ใช่เราขอเซ็งเลย ก็จะปิดชีพเขาซะหน่อยด้วยฝีมืออันร้อนแรงของเรา เป็นเหมือนทรงจะมีคนทำแทนเราซะละว้าวแค่นั้นเหรอเอาใบเลือกไปกินเรียบร้อยฮ่าฮ่าฮ่าไปแล้วนะบ๊ายบายมองไม่ทันนะเซ่เอาเรียบร้อย <laughs> ตายเลย <laughs> มายังขอเราไหมวิจอ แบง มันไม่เห็นไวขึ้นเลยอ่ะแต่เราชอบท่าเตี่ยท่าเนี้ยชอบมากเลยอ่ะ อุ้ย พี่ชายฮะ รอรับ damage เอาซะงั้น <laughs> ตายไปแล้ว นี่นะเราจริงจังนะโว้ยรอบเนี้ยขอเอาจริงสักทีเถอะรับเล่นเลยจริงจังจัดจริงจังจัดเฮ้ยโอ้ยเริ่มไวเริ่มแรงไม่เอาไม่ต้องการเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยมาได้ไงวะ งงเต็กเลยตะกี้ แปะแม่งเลยใบเหลืองเอ๊ะบอลมาจากอากาศ เล็งพี่ใบเหลืองเร็วๆเร็วๆเอาให้เขาไว เราไม่ได้แปะสักหน่อยแน่ อย่ามาเล็งเราได้ไหม เรียบร้อย <laughs> โดน true damage อ้าวไม่ตาย ริชาร์ดเอาไปทีนึงจัดมาสิฮะงานจริงจังหรือเปล่าล่ะจริงจังหรือเปล่าล่ะจุ๊บโชว์ step จุ๊บโชว์ step งงงงงงจุ๊บโชว์ step งงงงชาร์จ งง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 งปะล่ะงงไหมไม่งงเหรอไม่ยอมแพ้เหรอ เอ๊ะ เราหมดก๊อกแล้วนะ ไม่เหลืออะไรแล้ว อย่าบอกนะต้องใช้ yellow card ฮ่าฮ่าฮ่าโอ๊ยเพราะมันอ่อนครับเพราะมันอ่อนรอบนี้เราจะเอาจริงละชาร์จเลยเริ่มมาเตะเข้าไปอย่างรุนแรง วับยังไวฝ่าแต่ yellow card ที่ใครสักคนหนึ่งที่ดูน่าจะอันตรายคนนี้ จัดมา ไม่ได้เล็งเองแล้วที่จริงแล้วอ่ะขอคนจริงจังสักคนหนึ่งฮะ อาจารย์ตึงตึงตึงคนนี้เลยไอ้เสื้อดำเคยแกล้งเราหรือเปล่าเอ๊ะทำไมคนนี้ดักรอวะ เฮ้ยมันกะเกียนพี่เสื้อดำคนนี้เขายืนนิ่งแล้วอ่ะเหมือนเขาจะต้อแตเขาไม่เอาอะไรกับชีวิตแล้วในตอนเนี้ย วับโชว์นะวับโชว์ปะโถปะโถเอ้ยวับโชว์นะ วับโชว์อีกทีหนึ่ง เราโคตรไวเลยนักอ้อยไม่วับเล่นแล้วเฮ้ยนี่คืออัฒจันทร์ของเรา ว้าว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 โชว์เลี้ยงสเต็ปบ้าว เรียบร้อยฮะคนดูแตกไปหนึ่งสเต็ปวับโชว์ปั่นป่วนแวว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  เรียบร้อยงานปั่นป่วน เป็นไงเจ็บจี๊ดเลยปะล่ะโอ๊ยโอ๊ยเอาจริงเหรอเอาจริงเหรอ เออไม่ชนะเลยต่อแต่วะทุกคนต่อแต่กับชีวิตเพราะฉะนั้นพอดีกว่าฮะก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมที่จะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะอย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามเอาไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะบ๊ายบาย